สวัสดีครับ FC นติมีดเดินป่าครับ มาอีกแล้วครับ มีดลาบนะครับ มีดลาบเหล็ก Chipper Steel ชุดใหม่ครับ เพิ่งเข้าด้ามแล้วก็ทำซองเสร็จอีก 4 เล่มครับวันนี้ครับ ราคาเดิมครับ ราคา 2,100 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ จริงๆ ราคาก็บอกไว้เผื่อต่อได้แล้วครับ ถ้าเอาจริงๆก็ 2,000 บาทนั่นแหละครับ 2,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อนๆจะได้ เหล็กต้านสนิมครับอ๋อลืมบอกไปว่าเหล็กตัวนี้เป็นเหล็ก Chipper Steel นะครับ เหล็ก Chipper Steel จาก ออสเตรียครับ ตัวนี้ออกเป็นเหล็กออสเตรีย แข็งเหนียวต้านสนิมครับ มีดลาบได้ซองคายเด็กด้วยนะครับลาย Kevlar นี่ครับ สวยงามมาก สวยงามมาก เดี๋ยว test คมมีดให้ดูก่อนดีกว่าครับ มา เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ test คมทุกเล่มเลย กระดาษบางๆเลยนะครับ คมหวานเจี๊ยบเลยครับ คมหวานเจี๊ยบเลย ราคาไม่แพงนะครับ ซื้อครั้งเดียวนี่คุ้มไปนานเลยครับ ตัวนี้ถ้าใช้งานทั่วไปครับ แทบจะไม่ต้องลับคมเลยนะครับ 2-3 ปีลับคมครั้งหนึ่งนะ <laughs> อย่างที่นาตีเอาให้ลุงเด่นไป โอ้โห จะ3 ปี เอ้ย 2 ปีแล้วมั้งครับ เหมือนไม่ได้ลับคมเลย เพราะว่าถ้าลับคมเนี่ย ลับหินลับมีดมันจะเห็นเป็นรอยเส้น เป็นรอยเส้นเราถูอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะเห็นแต่ว่าพอลุงเด่นทำคลิปนะตีดูแล้วเหมือนไม่ได้ลับคมเลยโอ้โหคมนานอย่างเลย นี่ ความยาวของใบมีดครับ เล่มที่1นะครับ ความยาวใบมีด 9.2 นิ้ว ความกว้าง 1.6 นิ้ว สันหนา 5 มิลครับ สวยงามมากครับ ตัวนี้เป็นคราบมือนะตี เช็ดออกได้สบายครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้พยูงครับ ปลอกคอสแตนเลสใส่ ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่ครับ ลาบแล่หั่นซอย ใส่ซองไข่เด็กก็จะสวยอย่างนี้ครับ ต่อไปครับเล่มที่2ความยาวอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่ง ความกว้าง 1.7 สันหนา 4.5 มิล ด้ามจับไม้พยูง ต่อไปครับเล่มที่ 3 ความยาวอยู่ที่ 9.4 ความกว้างอยู่ที่ 1.7 สันหนา 4.5 มิล แล่หั่นซอยฉุกเฉินฟันไม้ได้สบายตัวนี้ ต่อไปเล่มที่ 4 ใบมีดยาว 9.8 กว้าง 1.7 สันหนา 5 มิล เล่มที่ 1 นี่ก็น่าจะ 1.7 นะครับ เล่มที่ 1 นี่ 1.7 ครับ จริงๆนี่กว้างเท่ากันทั้งหมดเลย สันหนา 4.5 ใครต้องการมีดลาบนะ แคมปิ้ง พกติดรถทำครัวโอ้ได้อเนกประสงค์หลายอย่างเลยนะครับ สนใจแอดไลน์ใต้คลิปมาหาณติได้เลยนะครับ ราคา 2,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เรียกไป 2,001 ก็เผื่อให้เพื่อนๆต่อนั่นแหละครับ <laughs> เต็มที่ก็อยู่ที่ 2,000 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ